แล้วสรรพคุณตัวเนี้ยอยากให้พี่ปิ่นแอบกระซิบหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างดียังไงทานยังไงอะ
pharmvitta วิตามินซีตัวนี้นะคะ มีวิตามินซีอยู่ 1,000 มิลลิกรัม ช่วยนะคะในเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ให้กับเราช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ช่วยเรื่องผิว จะสังเกตได้เลยว่าทานแล้วเนี่ยรู้สึกว่ากระจ่างใสขึ้นนอกจากวิตามินซีแล้ว
กระจ่างใสขึ้น
เรายังมีตัวอิมมูน
อืม
200 ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่เป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอน ซึ่งตัวอิมมูน 200 เนี่ยเขาจะให้ผล 2 อย่าง อย่างแรกก็คือเรื่องของการเพิ่มภูมิต้านทาน อีกเรื่องหนึ่งก็คือสารตั้งต้นของกลูตาไทโอน คือเหมือนกับไปเสริมฤทธิ์วิตามินซีเขาเพิ่มไปอีก
อ่า
มันก็จะไม่ใช่แค่วิตามินซีตัวเดียวแล้ว นอกเหนือจากนี้ยังมีส้มสีเลือด ซึ่งตัวส้มสีเลือดเนี่ยก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระดีมากๆนะคะแล้วก็ยังมีผลคามูคามูด้วย
อืม ที่เป็นสารสกัดมากกว่าส้ม30เท่า
ถูกต้องคามูคามูก็วิตามินซีสูง
อ่า
ยังมีไฟโตนิวเทรียนสารสกัดจากพืชผักผลไม้ทั้งหมด
เอา
29 ชนิด รวมอยู่ในซองนี้มันเป็น4 กรัมที่อัดแน่น
สารสกัดคุณค่าประโยชน์คืออยู่ในนี้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ